หนึ่งเคล็ดลับของการใช้ชีวิตคู่นะคะทุกคนก็คือเราจะต้องอยู่ในทีมเดียวกันเป็นทีมเดียวกันนะจ๊ะทุกคนนะคะ วันนี้ครูคาร่าก็พามาเที่ยว ดอกทานตะวันนะคะส่วนดอกทานตะวันนะคะ มันก็จะเป็นแบบ ดอกเยอะแยะเลย ดอกสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ การที่เราอยู่เป็นคู่รักของกันและจะอยู่ให้เรา ทนทานมั่นคงนะคะรักกันยาวนานมั่นคงก็คือเราจะต้องอยู่เป็นทีมเดียวกันนะคะ ทุกคนนะคะทีมเดียวกันหมายความว่ายังไงนะคะ ทีมเดียวกันหมายความว่า เราจะต้อง มีความมั่นคงต่อทีมของเราต่อคู่ของเรานะคะ คือเวลาเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาที่เราได้ยินหรือได้ฟัง เรื่องราวต่างๆนะคะ ไม่ว่าคนรอบข้างจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องมาพูดคุยกันแท็กทีมกันนะคะ ไม่หวั่นไหวไม่เชื่ออะไรง่าย และภายนอกไม่นำเข้า ภายในไม่นำออกภายนอกไม่นำเข้านะคะคุณพลาพูดนี่ นะคะ ตอนนี้ก็แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทริคดีๆที่เราจะต้องใช้ชีวิตคู่ของเราให้มีความสุขนะคะ นั่นคือการแท็กทีมการเป็นทีมเดียวกันไม่เชื่ออะไรง่าย ๆนะคะ มีอะไรให้พูดคุยกันนะคะ ไม่ว่าใครจะมายุแยงตะแคงรั่วยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เราพูดคุยกันเราเป็นทีมเดียวกันนะคะ ทุกคนและทุกคนก็จะพบเจอความสุขในชีวิตคู่นะคะได้รักครูคาร่า